ทุกคนมาที่นี่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้ประเทศของเรามันไม่ไหวแล้ว รู้แล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้เผด็จการกำลังบริหารประเทศเราอยู่ แค่ยุบสภาไม่พอนะคะมันต้องแก้รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แก้ตั้งแต่ระบบโครงสร้างสังคมลงมาเลยนะคะเพราะว่าประเทศไทยปัญหามันเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเศรษฐกิจหรือแม้แต่สวัสดิการรัฐปกติธรรมดาที่ทุกคนควรได้รับเรายังไม่ได้รับทุกคนเลยค่ะ ตัวอย่างความล้มเหลวของการศึกษาไทยที่เห็นได้ชัดมากที่สุดคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือนายกคนปัจจุบันของประเทศไทยค่ะ ถามว่าทำไม ดูผลงานการบริหารที่ผ่านมามีผลงานอะไรที่น่าชื่นชมบ้างไหมคะไม่มี ไม่เคยมี เข้ามาบริหารด้วยการรัฐประหารแถมยังโกงเลือกตั้งเราจะยอมนะคะ ใครอย่าบอกนะคะสลิมไม่ต้องบอกค่ะว่าไม่ได้โกงเป็นคนดีไม่ต้องพูด พรรคที่ชนะมาด้วยเสียงของประชาชนทุกคนคือพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พลังประชารัฐค่ะมันชนะเพราะสว250 เสียง เราควรยกเลิกระบบสวเพราะว่ามันสนับสนุนคสช.ค่ะไม่ต้องมาบอกว่าเรียนที่ไหนก็มีงานทำไม่ต้องพูดค่ะทั้งที่พ่อแม่บอกว่าเรียนหมอเถอะลูกเป็นข้าราชการเถอะลูกจะได้สวัสดิการรัฐทำไมคนอื่นไม่ได้คะทำไมหนูเรียนสายศิลป์ภาษาหนูไม่ได้สวัสดิการรัฐบ้างคะทำไมคะนี่คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะ ทุกคนจ่ายภาษีเพื่อหวังว่ารัฐบาลจะจัดสรรงบและนำไปพัฒนาประเทศแต่ตอนนี้วิธีการแก้ไขปัญหาคือแจกเงินแค่แจกเงินอย่างเดียว ของคนที่เป็นสลิ่มก็บอกว่าเขาเป็นคนดีแจกเงินแล้วเป็นวิธีแก้ปัญหาแค่ระยะสั้นเท่านั้นค่ะระยะยาวประเทศล่มจม ไม่มีเงินกินแล้วค่ะ รายได้ขั้นต่ำมันไม่สัมพันธ์กับค่าครองชีพเพราะอะไรคะเพราะเศรษฐกิจไงคะถึงเราจะเพิ่มเงินเดือนนะคะค่าครองชีพก็เพิ่มตามไปด้วยค่ะเพราะระบบเศรษฐกิจไทยมันยังไม่มั่นคงพอที่เราจะสามารถขยายเศรษฐกิจได้ขนาดนั้นค่ะเพราะอะไรคะเพราะรัฐบาลห่วยๆมันบริหารประเทศไงคะทุกคน รัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการ เลือกตั้งของทุกคนมีใครเลือกมันไหมคะในที่นี้มีไหมไม่มี ไม่เคยมีไม่มีใครต้องการเผด็จการมาบริหารประเทศค่ะเลิกโกหกว่าประชาธิปไตยมาด้วยการเลือกตั้งไม่มีทางค่ะทุกคนรู้คนไทยรู้แต่สลิมไม่รู้ค่ะ กลับมาที่ระบบสวัสดิการรัฐนะคะทุกคนมีคำถามว่าทำไมประชาชนคนไทยถึงไม่ได้สวัสดิการรัฐที่เป็นสิทธิพื้นฐานของทุกคนแค่ทางเท้าที่ดีมันยังไม่มีให้เลยค่ะเดินไปจากบ้านตกหลุมได้เลยนะคะเพราะว่าทางเท้าห่วยมากเหมือนมีสงครามอะค่ะทุกคน ระบบขนส่งมวลชนอีกนะคะปัญหาค่ะมีทุกอย่างมีทุกที่ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นรัฐบาลแก้ไขปัญหาไหมไม่เคยวิสัยทัศน์ความเป็นผู้นำมีไหมไม่มีมีแต่อะไรขี้เลื่อยค่ะสมองไม่มีอะไรเลย ทุกคนแบบเพื่อนนัดจะไปโรงเรียนจะไปทำงานออกจากบ้านก่อน2 ชั่วโมงเพื่อนนัด10 โมงกูตื่น7 โมงค่ะ มาทำอะไรคะ ไม่ได้จะมาอาบน้ำนะคะแต่งตัว10 นาทีคอไปแล้ว2 ชั่วโมง รอนานมากไม่รู้จะมาตอนไหน ประเทศนี้นะคะต้องมีรถส่วนตัวแล้วนะคะถ้าไม่รถส่วนตัวเกิดอะไรขึ้นคะรถติด เมื่อวานมีโรงเรียนฝั่งตรงข้ามอะค่ะเขาถามว่าจัดชุมนุมที่เนี่ยมันจะมีอะไรไหมเนี่ยละเมิด งงค่ะเรามาเรียกร้องสิทธิให้ทุกคนค่ะไม่ได้ละเมิดสิทธิใครเลยงงมากนี่เข้าไปอธิบายนะคะผู้ปกครองก็บอกว่าแกเป็นเด็กหัวรุนแรงเกิดอะไรขึ้นไหมงงค่ะเพราะอะไรคะทุกวันนี้รถจะติดอยู่แล้วค่ะมีชุมนุมเห็นติดไหมคะไม่มีเลยค่ะงงว่ามีปัญหาอะไรกันไม่เข้าใจ มาต่อกันนะคะ มาต่อกันนะคะ เรื่องที่คุณเจอเรื่องที่คุณเจอทุกวันนี้ ที่เจอง่ายๆนะคะคือการคมนาคมค่ะ อย่างที่พูดไปแล้วนะคะว่า
ไม่ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ save ตัวเองเรื่องของโควิดด้วย
ทุกคนมาวันนี้เพื่ออะไรกันคะ เพื่ออะไร บ้านกู ไล่ตู่ใช่ไหม หนูอยากมีอนาคตค่ะหนูไม่มีอนาคตแล้วค่ะทุกวันนี้ไม่รู้จะไปทำไมค่ะออกน้ำเพลงก็ไม่ได้จนค่ะจน แม่ถามว่าจบไปจะไปทำอะไร ไม่รู้ค่ะเพราะว่าประเทศนี้ไม่รองรับอะไรเลยยกเว้นหมอพยาบาลตำรวจโกงทำไมราชการจะมีดีกว่าไงคะถาม ไม่ใช่คนไทยหรอคำถาม อะไรคะ เป็นคนเยอรมัน แล้วเราจะยอมเหรอคะ เราเสียอนาคตให้พวกมันไป6 ปีมันก็มาบริหาร6 ปีประเทศมีอะไรบ้าง ไม่ เคยมี มีแต่หนี้ มีแต่หนี้สิน กูจะใช้หนี้หมดไหม
Test.
แล้วเราจะยอมเหรอคะ ยอมให้เผด็จการมาบริหา ประเทศเหรอคะ มีใครยอมไหมคะ หน้าด้านจังเลยค่ะไล่อยู่ทุกวันหน้าด้านจริงๆ ของจริง ถ้าแม่เห็นไลฟ์นะคะ แม่บอกว่าไม่ให้ถือป้าย แต่ว่าหนูปลาใสค่ะ แม่บอกว่าไม่ต้องไปยุ่งการเมืองหรอกลูก แต่อนาคตทุกคนทั้งนั้นไม่ใช่แค่หนูคนเดียว จะอดตายอยู่แล้วค่ะ นายกทำอะไรอยู่นอนกินภาษีประชาชน ไปสภาอะไรบ้างคะ ไม่หลับค่ะ